สวัสดีครับ ผมเป็นนักกายภาพบำบัดจากหน่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางกาย สำนักการกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ช่วงนี้ครับหน่วยของเราก็ได้ปิดการให้บริการนะครับ ก็เลยจะมานำเสนอคลิปวิดีโอชุดหนึ่งนะครับ เป็นเกี่ยวกับการฟื้นฟูผู้ป่วยหลังผ่าตัดให้ทุกท่านได้เห็นพัฒนาการหลังการรักษาด้วยการออกกำลังกายนะครับ ว่ามีผลเห็นได้ชัดขนาดไหนนะครับ แล้วสำคัญขนาดไหน โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือมากมายเลยนะครับ ก็เราได้เคสเป็นเคสเพิ่งผ่าตัดเอ็นด้านในหัวเข่ามานะครับ ประมาณ แปด สัปดาห์นะครับ มาเจอผมในสัปดาห์ที่ เก้า ไม่ได้ทำกายภาพมาก่อนเลย ซึ่งจริงๆแล้วตั้งแต่ถอดเฝือกออกมานี่ควรจะทำเริ่มทำกายภาพตั้งแต่วีคที่ สาม หรือ สี่ แล้วครับ จะได้มีมุมการเคลื่อนไหวที่เต็มช่วงการเคลื่อนไหว เดี๋ยวมาดูกันว่าอาทิตย์แรกเนี้ยเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลยโอเคครับ <laughs> หลังจากตรวจร่างกาย ผมก็พบหลายอย่างเลย ไม่มีแรง กล้ามเนื้อฝ่อลีบ มุมการเคลื่อนไหวได้ไม่เต็มช่วงนะครับ แล้วก็มีการบวมที่บริเวณเข่าข้างที่ผ่าตัดด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็เป็นแค่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า แล้วก็แผ่นประคบร้อนเพื่อลดอาการบวมนะครับ แล้วก็แนะนำให้นอนยกเท้าสูง หลังจากนั้นเราก็ขยับข้อต่อที่ติดขัดนะครับ ขยับลูกสะบ้า แล้วก็จะพาออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าการออกกำลังกายในสัปดาห์แรกของผู้ป่วยท่านนี้นะครับ มีปัญหาตรงไหนบ้าง มี movement ไหนที่ควรแก้บ้างนะครับ แล้วก็จะ progression ยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาติดตามกันต่อนะครับว่าการออกกำลังกายในสัปดาห์ที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีพัฒนาการในการเคลื่อนไหวของหัวเข่าของผู้ป่วยคนนี้ยังไงบ้างนะครับ อย่าลืมมารับชมกันนะครับ ขอบคุณนะครับ